ลาบไข่มดแดงยั่วๆจ้า แซ่บๆเด้อจ้า ลาบไข่มดแดงชั้นสูงนะคะ หรือว่าก้อยมดแดงค่ะ น่าทานไหมคะ รวนไข่มดแดงให้สุกนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะ ใส่พริกนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ใส่หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอย ผักชีไทยซอยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ จากนั้นเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใบสะระแหน่ แล้วก็ซอยไปแล้วนะคะ สีสันหอมน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้กินของชั้นสูงนะคะ ลาบไข่มดแดงนะคะ ยำไข่มดแดง น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าอร่อยหรือยัง อร่อยแล้วค่ะ มันๆนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันดีกว่านะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ ลาบไข่มดแดงหอมๆเลยค่ะ พอดีเพื่อนบ้านเอามาฝากนะคะ ไข่มดแดงค่ะ เขากลับต่างจังหวัดนะคะ เมื่อวันก่อน เราก็เลยได้มีโอกาสได้กิน ลาบไข่มดแดงด้วยค่ะ แล้วมาทอดพริกด้วยนะคะ เอาไปโรย ลาบค่ะ ตามด้วยพริกขั่วนะคะ จะได้ ทานคู่กับลาบค่ะ ครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่ทำลาบไข่มดแดงนะคะ เพราะไม่เคยทานค่ะ ปกติก็จะทานแค่ลาบหมูแล้วก็น้ำตกหมูนะคะ อาหารแปลกๆดีค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมนะคะ อีกรอบนึงค่ะ อร่อยมากค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ครั้งแรกที่ทำค่ะ มาค่ะ มากินอาหารชั้นสูงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบไข่มดแดงจ้า แซ่บๆจ้า เจอข้าวเหนียวด้วยค่ะ แซ่บๆ อร่อยนะคะ มีพริกด้วยค่ะ อร่อย ครั้งแรกเลยนะคะที่กิน กินผักเยอะๆค่ะ อร่อยมาก แซ่บหลายหลาย อร่อยจริงๆเลยค่ะ